คุณรู้ไหมว่าจักรพรรดิจีนองค์หนึ่งเคยกินยาเป็นปรอทเพื่อหวังจะมีชีวิตอมตะ แต่สุดท้ายมันกลับฆ่าเขาอย่างช้าๆ ในสมัยโบราณ จักรพรรดิจีนหลายองค์หมกมุ่นกับการมีชีวิตอมตะ พวกเขาแสวงหายาและตำรับที่อ้างว่าสามารถทำให้มีชีวิตอยู่ตลอดกาล จักรพรรดิองค์หนึ่งไปไกลเกินไป เขากินยาอมตะที่ผสมปรอท เชื่อว่าจะทำให้เขาเป็นอมตะ แต่ปรอทนั้นเป็นพิษร้ายแรง วันแล้ววันเล่า สุขภาพของเขาเสื่อมลง ร่างกายอ่อนแรง และสิ่งที่เขาคิดว่าจะมอบชีวิตอมตะให้เขา กลับฆ่าเขาอย่างช้าๆ นักประวัติศาสตร์กล่าวว่าเขาเสียชีวิตโดยเชื่อว่าได้ค้นพบชีวิตนิรันดร์ แต่ความจริงเขากำลังบริโภคพิษของตัวเอง นี่คือบทเรียนมืดๆ จากประวัติศาสตร์ บางครั้งการตามหาชีวิตอมตะอาจกลายเป็นประโยคตายของคุณเอง คุณกล้าเสี่ยงชีวิตเพื่อตามหาความเป็นอมตะ แม้ว่าต้องกินพิษหรือไม่?